พูดถึงฟีเจอร์ครับหลายอย่างนะครับใน Roblox เนี่ยผมมักจะหยิบมาพูดนะครับหรือว่าอัปเดตข่าวนะครับเสมอ แต่ว่ามีฟีเจอร์หนึ่งครับที่หลายคนเนี่ยก็ไม่ทราบนะครับรวมถึงผมด้วยที่ก็ไม่ทราบว่าฟีเจอร์เนี้ยมันมาแล้วครับใน Roblox และมีน้อยคนมากครับที่พูดถึงมันนะครับหรือมีเพียงแค่ไม่กี่คนครับที่ทราบเพราะส่วนใหญ่ครับไม่ได้ใช้กัน กับฟีเจอร์หนึ่งครับใน Roblox ครับที่เป็นแอนิเมชันครับอาจจะไม่ใหญ่โตมากแต่ว่าเป็นฟีเจอร์ที่มันดูดีครับเวลาคุณเนี่ยพูดคุยนะครับกับคนอื่นนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ที่ว่าครับมันเป็นแบบนี้ครับสังเกตที่ปากนะครับของตัวละครนะครับ นี่ อันนี้ผมพูดอยู่ที่ไมค์นะคุณผู้ชมและนี่คือปากครับขยับครับตามที่ผมพูดนะครับแต่ละคำนะครับในไมค์ซึ่งไอ้ฟีเจอร์เนี้ยมันทำยังไงและมันใช้ยังไงในคลิปวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงนะครับฟีเจอร์นี้ครับที่หลายคนเนี่ยครับทราบน้อยมากครับใน Roblox นะ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับเช่นเคยครับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใครชื่นชอบช่อง BadForm กดติดตามด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยครับคุณจะเห็นหน้านี้นะครับหงอนไปตลอดคลิปนะคุณผู้ชม ซึ่งก่อนที่ผมเนี่ยจะโชว์นะครับว่าไอ้ฟีเจอร์เนี้ยมันคืออะไรอย่างที่หลายคนเห็นครับว่าตัวปากตรงเนี้ยครับมันขยับอยู่นะครับตามที่ผมพูดนะครับภายในเกม ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีแค่หน้านี้นะหลายคนถามว่าเฮ้ยพี่ทำยังไงทำไมปากถึงขยับได้ คือจะบอกว่าไอ้ที่ปากเนี่ยครับขยับได้นะครับมันไม่ได้มาจากหน้าตานะแต่ว่ามันมาจากหัวครับใน Roblox ซึ่งที่ผมใช้เนี่ยครับมันเป็นหัวครับ Stevie Standard ที่ผมเคยทำคลิปพูดไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับซึ่งไอหัวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่หัวเดียวนะที่ใช้ได้นะครับผมขอออกก่อนนะ ปึ๊บ เปลี่ยนหัวก่อน พวกหัวเนี่ยครับที่เป็นประเภทนะครับ dynamic หัวเหล่านี้ครับคุณสามารถใช้นะครับพูดบนไมค์ได้นะครับแล้วปากนะครับมันจะขยับตามครับตัวละครครับที่เราพูดบนไมค์นะครับอย่างเช่นผมอยากใช้ครับหน้านี้ หน้าหล่อเท่นะครับหน้าแมน ใส่มา โอเคอันนี้ก็พูดอยู่ ก็ดูปาก คือนี่คือปากตัวละครนะครับที่ผมพูดอยู่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหน้ามันต้องเก๊กแบบนี้นะครับ ดูหน้าโคตรเก๊กเลย ต่อไปก็เอาหน้านี้บ้าง เอาหน้านี้ หน้านี้หลายคนไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นี่ นี่ยิ้มแป้นเลย อันนี้ก็พูดอยู่นะคุณผู้ชมเนี่ยครับปากมันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะพูดนะครับเราก็ขยับตามครับที่คุณพูดซึ่งเอาจริงๆคือมันก็ไม่ได้มีแค่หัว dynamic นะครับที่ทำได้คือหัวพวกนี้มันชัดสุดใช่ไหมแต่ว่ามันยังมีอีกหัวนะครับที่ใช้ได้นะครับ อย่างเช่น หัวนี้ ที่หลายคนไม่ค่อยใช้เป็นหัวตัวละครอาโทแบบใหม่นะครับที่ใส่เสื้อผ้าได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นตัวของเพตันนะครับใส่ชุดสีแดง ผมใส่หัวแป๊บหนึ่งนี่ อันนี้ก็ขยับได้นะครับ ทำไมปากเป็นแบบนี้วะเนี่ย คือปากมันเบี้ยวเว้ย <laughs> เบี้ยวข้างหนึ่ง อาจจะบั๊กเกมหรือไม่ก็บั๊กไอเทมนะครับ ขอถอดหัวก่อนนะครับ ถอดหัวสักครู่หนึ่ง เออ โอเค เปลี่ยนหัวดีกว่า มีหลายตัวมาก ไหนพิกกี้ดูดิ ผมอยากรู้มากว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าปากขยับได้ หาหัวก่อน นี่ครับ เป็นหนึ่งในแพ็กเกจที่ผมชอบมากนะครับ กับพิกกี้นะ นี่ใส่ ไหนดูดิ <laughs> อันนี้คือไม่ได้พูดด้วยมันดม ดูจมูกครับ คือแพ็กเกจตัวละครพิกกี้เนี่ย มันไม่มีปากไง มันเลยใช้จมูกครับพูดแทนนะครับ แล้วผมเชื่อว่าในเกมพิกกี้ทั่วไปนะก็ไม่ค่อยได้พูดนะครับ บนปากอยู่แล้วนะครับ กับหลายตัวละครนะครับ มันพูดแบบนี้ อันนี้แอบตลกนะเว้ย ดูดูหน้าตาตัวละครนะ ดูดูมันพูด คือพูดไปดมไปอะนะครับ กับหน้านี้ เออ ถามว่าแพ็กเกจไหนที่มันเป็นแบบนี้บ้าง จริงๆมันก็มีไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ มันจะเป็นแพ็กเกจมาใหม่นะครับ เนี่ยพวกเนี้ย Recently Create เนี่ย อันนี้ไม่โชว์แล้วนะครับ อันเนี้ยแพ็กเกจตัวใหม่อย่างเช่นตัวเนี้ยของเอ่อ Volcanon จากตัวของ Epic Mini Game ผมโชว์นี่ดีกว่า ไฟโกเลมนะครับ จาก Arsenal นะครับ นี่ อันเนี้ยก็มีหน้าที่ขยับได้นะครับ นี่ ดูที่ปาก อันนี้โหเท่มากนะครับตัวหัวนี้ คือถ้าใครอยากรู้ว่าหัวไหนนะครับ มันสามารถขยับได้นะครับ มีปากพูดได้ตามไมค์เนี่ย ให้เช็คครับที่ตัวของ Link Item หรือไม่ก็แพ็กเกจส่วนประกอบอะครับ มันจะมีพวกนี้อยู่ เป็น mood อยู่ ถ้าอันไหนมี mood อยู่ที่ตัวของแพ็กเกจไอเทมอะแปลว่าอันเนี้ยมันสามารถใช้หน้าขยับได้ได้นะครับ เออ แต่ส่วนใหญ่หลายคนน่าจะทราบดีว่าตัวไหนใช้ได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันจะมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ที่ใช้ได้ อย่างเช่นตัวไหนว่าผมหาก่อนเนี่ย พวกเนี้ยที่เป็นตัวคอนใส่เสื้อผ้านะครับ จะใช้หน้าขยับได้ได้นะครับ เออ ผู้หญิงนี่ก็ใช้ได้ ปาร์เกอร์อันเนี้ยนะ อาโทหลายตัวครับใช้ไม่ได้นะครับ เฉพาะตัวใหม่เท่านั้น ตัวของไฟโกเลม ตัวของพิกกี้ ตัวของเวอร์ซีโร่ ตัวของ Epic Mini Game แล้วก็ตัวสัตว์ประหลาดเป็นแกะจาก เอ่อ อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ คือมันหายากมากเพราะว่า Roblox เนี่ยแกบั๊กอันนี้อยู่นะครับ Recently Create ที่ผมเช็คไม่ค่อยได้นะครับ กับตัวของ Create นะครับ เนี่ยตัวนี้ใช้ได้ครับ ตัวที่มีชื่อว่า Buff e r o p i นะครับ ตัวนี้มาจากอะไรอ่ะเอามาจาก Creature of Sonaria นะครับ ไหนดูดิ ผมไม่เคยใช้ตัวนี้เลยนะครับ ไหนดู นี่ อันนี้ขยับได้ <laughs> โหอันนี้น่ากลัวหน่อยนะครับ เนี่ย มันจะประมาณนี้ครับกับหัวขยับได้นะครับใน Roblox นะ ถ้าใครที่สนใจใช้เนี่ยก็มาใช้กันได้ครับ หัวบางหัวมันก็ฟรี อย่างเช่นหัว Stevie Standard ที่ผมใช้อยู่นะครับ ปัจจุบันนี้มันฟรีแต่ว่ามันก็นะหลอนหน่อยนะครับกันหน้าแบบนี้นะครับ เวอร์ชันเก่าอ่ะผมชอบมากกว่า ผมไม่ชอบเวอร์ชันนี้นะครับ ที่ปากมันโบแบบนี้นะ ใครที่คิดเห็นยังไงนะครับ กับฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม